สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกอล์ฟตกปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับรอกนะครับผม รอกที่น่าเอาเล่น AJING นะครับผม คือเคลียร์ประเด็นแหละว่ารอกไซส์ไหนเอาเล่น AJING นั่นเองนะครับ ก็เป็น trick อีก trick หนึ่งนะครับที่ผมแยกออกมา ซึ่งก็น่าจะพอช่วยได้นะครับในการเลือกรอกเอาไว้เล่นแนว AJING นั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยผมก็จะมีรอกมาให้เลือกอยู่หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งรอกพวกนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง spool ตื้น spool ลึกนะครับ อธิบายว่าทำไมต้องเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะบางท่านก็จะมี spool ลึกนะครับผมก็จะถามว่า spool ตื้นดีไหมหรือมันเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะมาชี้แจงตรงนี้ว่า spool ตื้น spool ลึกนะครับผมมันก็ ไม่ได้มีผลมากในการเล่น AJING นะครับ ซึ่งเหตุผลหลักๆที่มันจะมีผลนะครับ ก็คือปริมาณสายที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันจะใส่สายไปเยอะ นะครับผมก็คือมันจะเปลืองนั่นเองนะครับ คือเราใช้สายไม่เยอะในการเล่น AJING นะครับ เพราะว่าเราจะตีเหยื่อออกไปไม่ได้ไกลมาก ซึ่งอันนี้ไม่นับในการเล่นพวก Carolina rig นะครับผมที่จะตีระยะไกลๆนะครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่อง ประเด็นของของรอกกันนะครับ ผมก็จะมานำเสนอนะครับผมกิจกรรมของช่องผมก็จะเป็นกิจกรรม สามพัน subscriber ที่ใกล้จะถึงแล้วล่ะว่าใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ สองร้อย นิดๆนะครับ ก็จะถึง สามพัน subscriber ซึ่งผมก็จะแจกเป็นรอกตัวนี้นะครับผมนี่ นะครับทุกคน อ่า เป็น Daiwa Leggis แอล ที นะผม ใหม่คลิปนะครับผม อ่าหนึ่งตัวนะครับ จับฉลากแจกนะผมเมื่อครบ สามพัน ปุ๊บ ผู้คนลงทะเบียนได้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ จะมีลิงก์ลงทะเบียนให้นะครับ ก็ลงปุ๊บผมก็ไปให้เลข พอให้เลขปุ๊บรอถึง สามพัน ผมก็จะทำ เป็น เอ่อ สุ่มแจกนะครับผม เพื่อให้ทุกคนได้มาลุ้นกันในตอนนั้นนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับรอกนะครับผม ซึ่งรอกในวันนี้ก็จะเป็นพวก รอก AJING เป็น รอกแบบเล่นหัว jig เล่นแคโรทำไมต้องเบอร์นั้นทำไมต้องรอบนี้นะครับ ผมก็จะมาชี้แจงนะครับผม ว่าอันไหนมันเหมาะกับงานไหนมากกว่ากันนะครับและสถานการณ์แบบไหนก็จะบอกด้วยนะครับในคลิปนี้ ก็จะค่อนข้างละเอียดหน่อยนะครับ คนที่มาดูก็ รบกวนดูให้จบนะครับ เพื่อได้รับความรู้กันเต็มที่นะครับผม หรือถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ไปดูคลิปต่อไปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันเรื่องรอกนะครับ ว่าใช้เบอร์อะไรดีรอกเท่าไหร่โอเค ผมก็จะมาพูดถึงรอกนะครับผมรอกก็จะมีเป็นรอกหลาย ๆ แบบ ที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นรอก รอบต่ำนะผมรอบต่ำนะผมแนะนำเป็นตัวนี้ ไม่ได้แนะนำหรอกก็เป็นเบอร์พันนะผมรอบ สี่จุดแปด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะผมไม่ fix ยี่ห้อ คือรอบ สี่จุดแปด เนี่ยผมจะบอกว่ามันมีประโยชน์ นะครับผมจะบอกว่าทุกรอบที่เอาไว้เล่นเนี่ยมีประโยชน์ทุกตัวนะครับผมจะไม่ชี้แจงว่าอันไหนเล่นไหนดีอันไหนเล่นไม่ดีนะครับผม คือประโยชน์ของรอบต่ำนะครับจะมีประโยชน์ตอนที่เราเล่น AJING ในกรณีที่น้ำค่อนข้างลึกนะครับผม คือรอบ สี่จุดแปด เนี่ยที่ผมเล่นมานะครับถ้าเป็นเล่นน้ำลึกเนี่ยเราจะสามารถ กินพื้นที่นะครับการ ตกของเหยื่อมันจะไปได้ลึกขึ้นนะครับผมแล้วพอเรากอกลับมามันจะกอได้ช้าลงทำให้เหยื่อมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเส้นให้ดูเป็นกราฟนี้ตึ๊ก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 นะครับอ่ามันค่อยๆขึ้นนะมันจะค่อยๆเคาะเคาะเคาะขึ้นไปนะครับมันจะไม่ก้าวกระโดดนะครับ มันจะไม่ก้าวกระโดดแบบขึ้นระยะห่างแบบขึ้นปุ๊บไปเลยนะครับมันจะไม่มันสลับปลาผิวน้ำนะครับสำหรับวันไหนที่เล่นผิวน้ำ ก็เล่นแคโรผิวน้ำก็จะเป็นอีกรอบหนึ่งสำหรับอันนี้คือในช่วงที่ปลากินค่อนข้างน้ำลึกนะครับผม ปลาเนี่ยมันจะกินอยู่หลายแบบครับผมในวันบางวันนะครับที่น้ำขุ่นนะครับผม ผมให้ไปเลยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมปลาจะกินอยู่ข้างใต้น้ำนะครับผมจะไม่หากินผิวน้ำเด็ดขาดแน่นอนนะครับผม น้ำขุ่นเนี่ยเราหายากมากนะครับผมที่ปลาจะกินอยู่ข้างบนผิวน้ำนะครับโอเคซึ่งรอกในแบบเนี้ย เหมาะกับงาน แคโรที่ พวกยังไงเขาเรียกว่า น้ำลึกแล้วปลาอยู่ลึกนั่นเองเอาเรียกง่ายๆปลาอยู่ลึกแล้วกันครับ มันจะทำให้เราเล่นสบายกว่านะครับดีกว่าไปเล่นรอบสูงนะพวกรอบหกอย่างนี้นะครับแล้วมาเคาะและปั่นช้าลงนะครับมันก็จะทำให้อันนี้ในกรณีที่ท่านมีรอกหลายตัวนะครับผมก็จะแนะนำให้เป็นรอบ สี่จุดแปด นั่นเองนะครับผม โอเคเราก็จะขยับไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรอบประมาณกลางๆครับผมเบอร์รอบ ห้าจุดสอง ประมาณนี้นะครับรอบ ห้าจุดสอง ห้าจุดหก นะครับผมเป็นเรทนี้นะครับซึ่งเป็นเรทที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากนะผมก็จะเป็นพวก นะครับ โอเคแขนเขินไม่ได้ใส่ครับผม ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นพวก อย่างนี้ก็เป็นรอบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น ห้าจุดสอง อันนี้จะเล่นได้ครอบคลุมมากกว่านะครับ สามารถลด เพิ่มได้นะครับผมเป็นรอบที่โอเคครับรอบห้าเนี่ยผมค่อนข้างแนะนำเล่น AJING นะครับผมเป็นรอบห้าจะดีนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ต้องมาซื้อรอกหลายตัวนะครับผมประยุกต์ได้เลยปั่นช้าลงนิดหนึ่งนะครับ ก็จะต่ำแล้วแล้วก็เคาะ ปั่นเร็วขึ้น ก็สูงปั่นปกติ ก็จะกลางๆครับจะ standard นะครับถ้าเราเอามาเล่นเป็นรอบนี้นะผมเล่นพวกเออกอเพียงยางนะครับจะดี เบอร์พวกไอ้พวกรอบต่ำๆนะครับเพียงยางจะดีพวกเหยื่อที่ ต้องการ ให้มันอยู่ตรงพื้นดินนะครับปั่นช้าๆรับรองไม่มีทางลอยครับผม คือผมจะมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคย เอารอกเนี่ยครับเป็นเล็บลอสนะครับผมเป็นเล็บลอสเล็บลอสเหมือนกันนะไอ้เป็นเล็บลอสบลูนะครับผม ก็คือเขามาทำพวกบริษัทนะผมให้ทำมีของ เอ แคน นะผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า ไอตัวเนี้ยนะครับถ้าใครจำได้ผมเคยลงเกี่ยวกับ เอ่อได้ตกแคโลนะครับผมได้เป็นปลาลิ้นหมานะครับผม หรือเอ็นกวะนะผมถ้าจำไม่ผิดนะ คืออันนั้นอะผมบอกเลยว่าผมอะ เล่น step ช่วงนั้นน้ำขุ่นมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นถ้าผมมีลิงก์ผมจะขึ้นมันจะเป็นคลิปนะผมจะแปะตรงนี้นะครับคือมันจะเป็นตอนที่ผมกอนะครับผมแล้วผมเคาะแคโลเคาะติดพื้นเลย ปึ๊ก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 นะครับผมอ่าและทีเนี้ย อะไรมาชาร์จไม่รู้นึกว่าปลากระมงนะครับตอนนั้นน้ำมันขุ่นผมก็เลยเล่นพื้นดินเลยเล่นแคโลพื้นดินนะครับ สุดท้ายปลาลิ้นหมาก็ชาร์จแล้วทีนี้มันก็วิ่งนะครับตัวแบนๆนึกว่าปลากระมงนะครับนั่นเอง ก็เป็นในทางด้านของตัวนี้นะผมเล่นผิวผิวดินนะครับเรียบหน้าดินแคโลหน้าดินนั่นเองนะครับผม มีหลากหลายมากครับแคโลในการเล่นนะครับ แล้วผมแนะนำอีกอย่างนะครับผม ถ้าเล่นในที่เอ่อพวกสะพานเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นเบอร์ต่ำ เพราะเราตีจากมุมสูงมานะครับทีนี้ ถ้าเราเอารอบสูงอ่ะปั่นปุ๊บเหยื่อจะขึ้นจาก เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าก้นน้ำตรงนี้เป็นน้ำนะครับผม ตรงนี้เป็นก้นน้ำคือท้องทะเลนั่นแหละมันจะขึ้นมาปุ๊บเลยนะครับแล้วก็จะลอยข้างบนตลอดซึ่งทำให้เราพลาดโอกาสปลาอะไรหลายๆระดับขึ้นไปนะครับซึ่งรอกนี้ก็จะช่วยได้นะครับผมในการเล่นให้มันไม่ขึ้นมาสูงเร็วเกินนะครับผมหรือถ้าปลาอยู่บนผิวน้ำก็จัดเลยครับรอบหกแบบนี้นะครับปั่นธรรมดามันก็จะลอยอยู่ระดับผิวผิวน้ำหรือต่ำกว่าผิวน้ำประมาณสิบเซนสิบห้าเซนประมาณนี้นะครับผมที่ผมเคยเจอมานะก็จะเป็นแบบนี้สำหรับรอบ รอบสี่แปดนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นคลิปละเอียดมากนะครับผมถ้าใครฟังจบก็จะได้กระจ่างกันเรื่องรอกเลยจะได้เลือกถูกเลยนะครับผม โอเค ซึ่งรอบห้าเนี่ยนะครับมาต่อกันดีกว่า รอบห้าเนี่ยผมจะบอกว่า มันมี จุดดีนะผมหลายอย่างคือเล่นได้ครบทุกงานเลยในสาย AJING นะครับผมไม่ว่าจะเป็น micro jig หัว jig แคโลสบิกิอะไรก็ได้นะครับผม คือ รอบห้าเนี่ย มันจะเป็นพวกรอบแบบ เอาง่ายๆมันเรียกรอบกลางๆนะครับสำหรับผมนะเรียกรอบกลางๆไม่ไม่ไม่เร็วไม่ช้า ซึ่งถ้าใครไม่มีงบเลยก็แนะนำไปรอบห้านะครับ หารอบห้า จังหวะช่วงสาวสายหรือเก็บสายเนี่ยถ้าเป็นรอบเจ็ดโดยทั่วไปน่าจะเห็นถึงเจ็ดสิบเจ็ดเซนถึงเจ็ดสิบเก้าเซน ก็จะเก็บค่อนข้างประมาณสักเท่านี้นะผมจะเก็บทีเท่านี้ถ้าเป็นรอบรอบ สี่จุดแปด เนี่ยจะเก็บได้สักหกสิบเซนนิดๆนะครับผมก็จะสั้นลงมานะครับจะสั้นลงมา ก็คือมันมีผลเยอะนะครับผมกับ action นะครับคือยิ่งรอบต่ำ action จะออกเยอะนะครับผมถ้ารอบสูง action เหยื่อจะออกต่ำนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับการเล่นเหยื่อปลั๊กนะผมซึ่งเหยื่อปลั๊กเนี่ยถ้าเรากอด้วยรอบรอบรอบพวกรอกรอบสูงนะครับจะทำให้เหยื่อเนี่ยดำเร็วมากจะดำปึ๊ดลงไปเลย แล้วใครเล่นรอบสูงเนี่ยจะเล่นเหยื่อปลั๊กจะรู้สึกมันสั่นนะครับผมมันจะสั่น มันจะสั่นมาถึงรอกมันจะตลอดเวลานะผมเพราะว่า มัน action จะรัวอย่างนี้มันจะดำเร็วมากมันจะติดติดพื้นเลยนะครับก็ถ้าเล่นปลาเก๋าก็แนะนำนะครับผม ชายฝั่งอะไรพวกนี้รอบห้านะผมกำลังดีนะครับไม่ต้องถึงรอบหกนะผมบอกเลย มันจะดำแบบดำลึกมากทำให้แบบเหยื่อมีโอกาสชนหินได้นะครับถ้าเป็นเหยื่อแบบ ก็เรียกมีอากาศข้างในพวกพวกแบบเอ่อเป็นเหยื่อปักนะผมดำลึกที่มันลอยยกตัวเองได้เราก็สามารถดีดออกได้ถ้ามันเป็นพวก คือมันจะไม่มีผลกับเหยื่อยางหรือเหยื่ออะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเหยื่อยางเนี่ยเอาง่ายๆทุกคนจำให้ดีนะครับถ้าเป็นเหยื่อที่มันมีลิ้นเนี่ยนะครับยิ่งเรากอเร็วเนี่ยมันยิ่งดำลึกถ้ามันไม่มีลิ้นเนี่ยถ้าเรายิ่งกอเร็วมันจะยิ่งขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับซึ่งมันจะคนละงานกันเลยนะครับผมโอเคมันต้องแยกให้ออกตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะสับสนหน่อยๆนะครับช่วงแรกก็ต้องค่อยๆคิดกันดูนะครับว่าจะเล่นแนวไหนนะครับวันนี้เล่นแบบไหนบางครั้งเราเล่น AJING โดยใช้หัวจิกเล็กๆนะครับผมติดกับปลายยางพวกหางที่มันโบกได้นะครับเราก็จะไป เล่นแบบนั้นได้ก็คือกอช้าๆเป็นรอบต่ำนะครับผมก็ปั่นไปเรื่อยๆได้นะครับผมก็จะขึ้นผิวน้ำนะครับแบบช้าๆแล้วก็หางจะออก action ดีซึ่งถ้าเรารอบสูงมาเล่นนะครับรับรอง action ไม่ออกแน่นอนนะครับผมโอเคนอกจากจะปั่นช้านะครับอันนี้ในพูดถึงไม่ได้มีตัวแปรเกี่ยวกับคนเล่นนะครับเป็นตัวแปรเกี่ยวกับรอกล้วนๆนะครับผมโอเคครับเราไปที่รอบหกดีกว่าครับ รอบหกนะครับรอบหกรอบหกโอเคซึ่งรอบหกเนี่ยเราก็จะเจอเยอะนะผมเป็น Daiwa Red Lost นั่นเองนะครับรอบ หกจุดสอง นะครับผม ซึ่งรอบพวกเนี้ยผมก็เล่นบ่อยนะครับเพราะว่าถ้าน้ำใสเลยเนี่ยปลามันจะมาอยู่บนน้ำนะครับผมผมสังเกตบ่อยถ้าน้ำใสในแดดส่องถึงปุ๊บปลาจะขึ้นมาบนน้ำแล้วรอบที่ตอบโจทย์ที่สุดก็คือรอบหกนั่นเองนะครับทุกคนน่าจะ ใครเคยผ่านมาแล้วบ้างก็คือจะเป็นพวก Red Lost อะไรพวกนี้นะครับรอบหกนะครับซึ่งมันก็ราคาไม่แรงนะครับก็สามารถหามาติดไว้ได้นะครับในการเล่นผิวน้ำนั่นเองนะเป็นเล่น shallow ผิวน้ำนะครับผมก็จะเล่นแบบเล่นไวเลยแหละผมผมเล่นอ่ะถ้าผมเล่นผมจะเคาะไวเลยนะครับเล่นเล้งเนี่ยผมก็จะปั่นรัวเลยครับอันนี้ ผิวน้ำนะครับใครไปดูคลิปของที่ผมลงไว้ตกปลาภูเก็ตนะก็จะขึ้นให้ดูนะครับข้างบนริมขวานะครับก็จะเป็นการตกด้วยรอก Daiwa Red Lost อี เอ็กซ์ นะผมก็เป็นรอกหกเหมือนกันผมเล่นเล้งนะผมจะปั่นเร็วมากตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเคาะมาเลยแล้วมันจะกัดตู้มแล้วก็เรียบร้อยครับผมโดนเล้งนะครับหรือไม่ก็ขาดไปเลยนะครับมีสองอย่างนะครับผม ซึ่ง รอกเนี่ยมันมีประโยชน์ทุกตัวนะครับผมแต่เราจะเอามาใช้ให้ประโยชน์เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยได้ในสถานการณ์ไหนนะครับผมถ้าเราเอารอกต่ำรอกต่ำนะครับไปเล่นตอนปลามีผิวน้ำกินผิวน้ำก็จบครับผม ก็ไม่ได้ตัว นะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับผมคือเป็นอาจิงเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดนะครับผมในการเลือกรอกเลือกเบอร์อ่ะต่อไปนะครับเรามาคุยกันเรื่องความลึกของ spool กันดีกว่าความลึกของ spool เนี่ยจะมีเราจะเห็นรอกรุ่นใหม่ๆส่วนมากนะครับเขาจะทำมาให้เลือก ทั้ง spool ตื้น spool ลึกนั่นเองนะครับถ้าเป็น Daiwa Shimano ก็จะมี S ข้างหลังนะครับ S ข้างหลัง นะครับมันจะเป็นเอ่อก็ shallow นะย่อจาก shallow นั่นเองนะครับเพื่อเป็น spool ตื้นนะครับ อย่างเงี้ยนะผมตัวที่ผมจะแจกเนี่ยจะเป็น spool เนี่ยค่อนข้างลึกนะผม อ่า ซึ่ง spool ลึกเนี่ย มาเล่น AJING ได้ทุกคนมาเล่น AJING ได้ แต่นะครับทุกคนต้องเอาไปลองสายก่อนนะครับไม่งั้นถ้าใส่สายพวก ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง เนี่ยรับรองว่าเปลืองมากครับผม เบอร์พันเนี่ยเผลอๆใส่สาย ศูนย์จุดสอง ได้ถึงสองร้อยห้าสิบเมตรเลยนะครับผมจะบอกให้นะครับ ถ้าเป็น spool ลึกนะ ถ้าเกิดเป็น spool ตื้นเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรผมบอกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเป็นระยะ การเก็บสายที่กำลังสวยในการเล่นอาจิงนะครับผม หรือถ้าใครเล่น อาจินะผมตามข้างเกาะหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือลงบนเรืออะไรเงี้ยผมก็แนะนำเป็นเบอร์ สองพัน นะครับเบอร์ สองพัน จะเป็น spool ลึก spool ตื้นก็ได้นะครับผมให้มันเก็บสายได้อย่างอย่างต่ำครับสายที่คุณเก็บต้องได้สองร้อยเมตรนะครับผม เผื่อเรือเผื่อขาดนะครับผมเพราะว่าเราจะตีไปปล่อยจมอะไรพวกนี้มันจะกินไปประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบ เจ็ดสิบเมตรแล้วนะครับก็จะเหลือเผื่อพื้นที่เผื่อเราผิด ผิดคิวอย่างเงี้ยก็จะมีเผื่อนะครับเราก็ค่อยๆเล่นกันมาได้นะครับผมถ้าเก็บได้แบบหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับไปตีข้างเกาะหรือบนเรือนะครับผม โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับในการเลือกนะครับผมซึ่งรอกเนี่ยก็จะมีอยู่หลาย เบอร์หลายไซส์หลายขนาดนะครับผม รอกเนี่ยเราต้อง match เลือกให้มัน match กับขนาดคันด้วยนะครับผมอย่าไปเลือกรอกใหญ่กับคันแบบเล็กนะทำให้มันเกิดความไม่ balance นะทำให้เล่นไม่สนุกนั่นเองนะครับผม ซึ่งรอกเล่น AJING เนี่ยถ้าเล่น AJING ตรงๆเลยผมก็จะแนะนำให้เป็นรอกประมาณเอ้ยรอกนะครับผมที่น้ำหนักไม่เกินสองร้อยกรัมนะผมหรือสองร้อยนิดๆได้นะครับผมอย่าไปถึงสองร้อยห้าสิบ มันก็จะหนักไปนะครับผมสำหรับผมนะ นี่สำหรับผมนะบอกไว้ก่อนโอเค ส่วน ยี่ห้อนะครับผมก็เลือกกันได้ตามสบายเลยนะครับผมผมจะไม่แนะนำแล้วนะครับยี่ห้อเพราะว่าหลายหลายท่านอาจจะมีความชอบไม่เหมือนกันบางท่านชอบชิมาโน่บางท่านชอบไดว่านะครับผม บางท่านก็ไปสายโอคุม่านะครับผมบางท่านก็ ไปหลายแนวนะครับผมก็จะไม่พูดถึงยี่ห้อนะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การเลือก รอกในการเล่นงานอะไรก็แล้วแต่นะผมผมก็จะมีลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ